โอเคครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับเออ ก็วันนี้ก็ทุกคนคิดถึงผมไหมเออ เมื่อเมื่อวานอ่ะ ตอนเย็นอ่ะ ผมไม่ได้เอาคลิปลงอ่ะ เพราะว่ามือถือผมแบตหมด เออสายชาร์จพังนะครับ ไปซื้อมาใหม่ก็ชาร์จไม่ได้อีก โอ้โห โคตรกากอ่ะ มือถือไอไม่ใช่ดิสายชาร์จซื้อซื้ออย่างแพงอ่ะ ประมาณสองร้อยสองร้อยสามร้อยนี่แหละ แต่ชาร์จไม่เข้า โอ้โห ผมก็เลยไปยืมสายชาร์จเพื่อนมา อ่า มาชาร์จแล้วก็มาหาคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ เออแต่ไม่นั้นผมไม่ได้เอาคลิปลงนะเนี่ย ผมผมผมกำลังไปซื้อใหม่นะครับ ไปไปซื้อร้านใหม่ ร้านนี้ไม่โคตรกากเลยครับทุกคน <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีตัวนะครับ อ่าแม่สาวน้อยโดนพี่ดักแน่ วิ่งมา เอาโดน มาดี ดาวไปซะ คือเมื่อวานเนี่ย
อายุยี่สิบสาม
ผมไม่เอาคลิปลงอ่ะ เพราะว่ามือมือถือผมอ่ะแบตหมดสายชาร์จผมก็ฟัง แล้วผมอ่ะจะไปซื้อมาใหม่ แล้วก็ตอนเย็น
อายุยี่สิบ
ค่อยชาร์จแล้วก็ตัดคลิปเอาลง แต่อันเนี้ยมันซื้อมาแล้วชาร์จไม่เข้าอ่ะเออ
ยี่สิบสาม
ซื้อแบบโคตรแพงเลยนะแบบสามร้อยอ่ะเออ โคตรโหดอ่ะเออ
ยี่สิบสามน่ารักขนาดนี้ยี่สิบสี่จะน่ารักขนาด
สามร้อยโคตรแพงนะผมว่า โคตรเสียดายตังค์อ่ะ แต่ซื้อมาดันชาร์จไม่เข้าสื่อโอ้โห ถ้าผมยืมยืมเพื่อนไม่ได้นี่โบกให้เลย ผมไม่ได้คลิปนี้ก็ไม่ได้เอาลงนะผมบอกเลย
ฉันกำลังถูกล่า สถานีรางสไลด์อยู่ที่นี่
เฮ้ยโดนล่าวะ เฮ้ยห้าวจังวะพ่อหนุ่ม จัดมันเพื่อนจัดมัน
ก็มาดีวะคนที่ส่งไปเป็นไงบ้างน่ารักหรือเปล่าอ่า
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมันดักผมนะครับ เปิดล่าผมแต่แม่งดักผมแบบนี้มันคิดได้ไงว่าเปิดล่าผมเนี่ย เปิดล่าแล้วไม่ล่าเนี่ยเปิดล่าแล้วพามของเสยอะไรวะ เปิดล่าให้พี่ล่าเองหรือเปล่าน้อง โผล่มาดิ
ขอของหน่อย
อุ้ยโอ้โหใครรอดอีกแล้ว ใครรอดอีกแล้ว ใจะเย็นไหมสาวน้อย ไอ้ตัวไกล นี่ไงแดงๆ เองจะไปไหน โอ้โหหนียังเร็วอะไรวะ เฮ้ยเปิดล่าพี่ทำไมเองหนีวะน้อง โอ้โหไม่ตึงเลยว่ะไม่ไม่ไม่ขนามือเลยอะ
มันไปช่วยเพื่อนเหรอ
โถมเลยโถมเลยไอตัวเปิดล่านี่ห้าวจัดนะผมบอกเลย ผมจะเอาให้สุดเด้ขนาดผม เอาโดน เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหผมกดโดดทำไมวะ โอ้กดผิดอ่ะโอ้โห ผมอยากสะบัดหน้าจอลูดหัวแต่ไม่ไม่ไปกดอันนั้นอ่ะ ไปไหนแล้ววะ นู่นไปแล้วไปข้างหน้าแล้ว อะไรวะเปิดล่าหนีหางจุกตูดเลยวะ เปิดล่าแต่หนีอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เข้าหัวอะไรวะ ได้เพื่อน มาดิ มาดิ โอ้โหเล่นไก่ๆเปิดล่าอะไรวะ เหมือนข้างบนตู้น่าจะมีตัวนะผมว่า นั่นไงผมว่าแล้วเท้าขึ้นเพื่อน
Skill cooldown อยู่
เฮ้ยหมดเร็วจังอะ มาอีกดิมาอีกสองตี้อะอยากอยากโดนลุมอะเออ ผมมาขึ้นเมืองข้างบนดีกว่าวะตรงนี้น่าจะหมดแล้ว โอ้โหเมืองนี้ก็ไม่มีตัวเงียบกริบเลยอ่ะ อุ้ย มีว่ะมีว่ะ เดี๋ยวผมดักตรงตู้นะ ถ้ามันวิ่งมาซุบยังไงก็โดนผมยิงหัว
นี่ว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ใส่ไม่ต้องใส่กับ
รู้จุดพี่ก็ดันดุดิน้องโอ้โหอะไรวะ
รู้ใส่มีอะไรใส่กุกกิกกุกกิก
ไม่นะ
เฮ้ยยิงเบอร์สามปะอยู่ไหนวะ ข้างบนแน่เลยผมว่า
ทำไมเกงในไม่ใส่ด้วย
ถ้าไม่ใช่ข้างบนนี่ก็นู่น ข้างข้างบนหลังคานู่นโอ้โหมัน
ไม่ใส่เกงใน
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเขาเห็นหัวนมถ้าไม่ใส่อ่ะ <laughs> ยิ่งนมใหญ่อยู่ด้วยสิ
เออไอ้กูอยากเห็นด้วยเด็ก
โอ้โหอะไรวะ มันขึ้นไปทำอะไรวะตรงนั้นน่ะ
ก็ผมอยากได้จัด
มันคือสัญญาณไม่ดีเหรอหรือว่ายังไง ขึ้นไปซ่อมวะท่าน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ของอยู่นี่
เออเพื่อนยิงไปเถอะเพื่อนผมไม่อยู่แล้วเสียเวลา ไปหายิงคนอื่นดีกว่า โคตรเสียเวลาเลยโอ้อะไรเนี่ย คือเล่นดีๆไม่ชอบอะชอบเล่นบนหลังคามันเป็นอะไรกันเนี่ย
กำลังใต้
ไม่เห็นว่ะผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างหลังผมนะ นี่ไงใช่ด้วย ยังไม่เห็นพี่ละน้อง โอ้โหมันโดนหัวเลย
Quadra kill.
เฮ้ยมันยังไม่ลงเหรอโอ้โหเพื่อนเอ้ยเลิกเถอะเพื่อนเลิกความพยายามแล้วแหละเพื่อน
เดี๋ยวหมดออก
เดี๋ยวก็หมดตีให้พวกมันอ่ะ
ชุบไม่ได้โอ้โอ้
เอาเพื่อน เอามันเอามัน
เอ้า
ลงมายิงมาเลย
เอ้า รู้
โอ้ยข้างหน้ากำลังบวกกันอยู่ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย ไอ้เปาไม่ล็อก งัดเลยผมงัดเลย ขอ อะไรอยากลอยเหรอฮะ เดี๋ยวผมจะเอาแบบ ไอ คิว สองร้อยนะครับผมจะปาระเบิดดักเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาเอาระเบิดผม นี่ไง แค่แบบ เล่นสลาดเราก็ชนะแล้วอ่ะเออแบบ แบบเราอ่านเกมให้ขาดเลยว่าศัตรูมันจะเล่นยังไง จะโผล่ตรงไหนเราปาระเบิดรอเลยไอตัวนี้ก็นี่ไง แดดปาดเลยเพราะว่ามันเจ็บแล้วมันต้องวิ่งกลับมาหาผม ไอตัวเนี้ยมันไม่เห็นผมดันเลย มันเห็นแต่มันมีเพื่อนอยู่เราดันเลยนะ อ๋ออะไรวะ อะไรยังนั่งอยู่เหรอ
Killing spree.
สวยเพื่อนสวยตอนนี้ขออนุญาตเข้าวงก่อนนะครับ ใจเย็นนะพวกหนุ่มพวกหนุ่มทั้งหลายอย่าเพิ่งดักวงพี่นะ เฮ้ยข้างหน้า เอาเลยเพื่อนงัดเลยเพื่อนงัดเลยไม่รอไม่รอ ไหนวะไปไหนละ
เดี๋ยวชุบให้นะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าผม
ไอ้ปืน
อืมปวดอะไร
ขอไอซ์วอลหน่อย
Killing spree.
ชุบก่อน
โอ้โห หลังหลอยอ่ะ โอ้โหมิ่งให้คมยังวะ ไหวเพื่อนไหวสองหนึ่ง basic เพื่อน โอ้โห ไอวอลไม่มีสักกระลูกเลย basic ได้ไงวะ โอ้โห แบกไม่ได้ครับทุกคนก็ใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ